ครับผมก็ ดีใจมากเลยครับ ดีใจจนพูดไม่ถูกเลยครับ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาแล้วก็มาให้กำลังใจนะครับ ก็ ตั้งใจทำโชว์อย่างมากเลยหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผม
อย่างก่อนหน้านี้มีใจเสียไหม
จริงๆไม่เลยครับ แต่ตอนนั้นน่ะเป็นห่วงความรู้สึกพี่ๆทีมงานครับ คือเขามาเซตเวทีกันตั้งแต่คืนก่อนนะครับ แล้วก็
ครับ
อดนอนกัน จัดไฟจัดระบบ sound แล้วพอมันเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นนะครับ ก็ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้พี่ๆเขาครับ ใช่
แต่แต่เหมือนวันนี้ก็แฟนๆก็ยังมาแบบเยอะแบบโอ้โหเมื่อคืน
ครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับกำลังใจดีมากๆเลยครับ ขอบคุณมากครับทุกคน
กับโชว์วันนี้ในใจให้ กี่เปอร์เซ็นต์ยังไงฮะ TYTAN
ผมมีเท่าไหร่ผมใส่หมดเลยครับวันนี้
อืม
ก็หวังว่าจะ อ่าทุกคนจะชอบกันครับผมหวังว่าจะถูกใจทุกคนครับผม
ครับอ่ะอย่างทางพี่กึ้งบ้างครับพี่
พี่กึ้งอะครับ
ครับ
อ่า เป็นไงบ้างกับวันนี้
ก็ดีใจขอบคุณสื่อมวลชนนะครับที่มาอีกครั้งหนึ่งเมื่อเราเจอกันเมื่อสองวันที่แล้ว นะครับก็ต้องขอบคุณที่มาให้กำลังใจน้องด้วยน้องก็พยายามทำอย่างเต็มที่
อืม
แล้วก็ทำเตรียมงานมาหลายปีก็เพื่อวันนี้ครับ
อย่างวันนี้บนอะไรเป็นพิเศษไหมพี่จากใจ
ก็เต็มที่ครับทุกทุกแขนงครับ ก็กราบหมดทุกที่ครับ
อืม
<laughs> นะครับ
ครับพอวันนี้งานออกมาแบบเสร็จสมบูรณ์แบบแบบแล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้ตัว
รู้สึกดีใจครับเพราะว่าก่อนที่ TYTAN ออกก็ฝนเหมือนจะตกเหมือนกันแต่โชคดีที่ฝนไม่ตกนะครับ แต่ว่าพอทุกอย่างผ่านมาได้ราบรื่นนะครับ แล้วก็เห็นน้องเขาทำอย่างเต็มที่ แล้วก็เราคุยกันก็บอกเขาทำสุดๆอยู่แล้วครับ
ครับแผนหลังจากนี้ครับจะมีเดินสายทำอะไรต่อบ้างไหมครับ
ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับก็จะมี T-pop Stage ครับจะ on
อ๋อ
พรุ่งนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันด้วยครับ ส่วนเดินสายยังไงก็ตามได้ทางช่องทาง four one one ent ทุกช่องทางเลยครับผม
อย่างตัวพี่กึ้งอะครับมี
ครับ
plan จะปล่อยอะไรยังไงออกมาบ้างไหม
ก็เมื่อสักครู่ได้พูดไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมีน้องเอลลี่ comeback นะครับ แล้วก็อารีนาก็มี Special Project ที่จะตามมานะครับ นอกจากนี้ในปีนี้เราคงจะมีเอ่อทำ Academy ด้วยครับ รวมถึงทำคอนเสิร์ตเอ่อ K-pop ที่จะเข้ามาครับ แล้วก็หวังว่าเอ่อปลายปี เพราะเรามีมีลูกชายคนใหม่แล้ว แล้วก็มีเอ่อทั้งเอลลี่และอารีนาอาจจะเป็น โฟร์ วัน Family Concert
อย่างทางแอลลี่ที่กลับมา comeback เนี่ยครับมันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆไหมรอบนี้แบบจัดเต็มเลยพี่
คือก็น้องทำเต็มที่ครับ แล้วตอนนี้ก็อย่างที่บอกตอนนี้กำลังทำเพลงอยู่ที่เกาหลีนะครับ ก็ในช่วงที่ผ่านมา สอง เดือนเนี่ยก็มีบินไปบินมาประมาณ สี่ รอบแล้วนะครับ ก็ก็ยังไงฝากฝากผลงานด้วยในอนาคตที่จะใกล้ๆนี้
กึ้งขอย้อนกลับไปนิดนึงพี่อย่างวันงานวันนี้แบบทุ่มทุ่มทุนหนักไหมพี่สองวันติดสองวันติด
ครับ ก็ก็คูณสองไปครับ <laughs> โดนเบิ้ลไป <laughs> ครับ แต่ก็ต้องคนที่เหนื่อยกว่าคือสื่อมวลชนนะครับ ที่ต้องมาสองครั้ง ผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ว่ามาทั้งสองครั้งมามามาดูผลงานน้องด้วยครับ
กับโชว์ลูกชายในวันนี้นั่งมองอยู่ข้างล่างเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับ เพราะว่าเห็นเขาทำอย่างเต็มที่ แล้วก็เขาใส่สุดจริงๆ ผมเพิ่งเคยเห็นตอนที่เขา perform เอ่อไลฟ์ครั้งแรกก็เห็นทุกทุกที่เห็นที่ซ้อม วันนี้เขาทำแบบว่ามีท่าใหม่ๆ มี inner ใหม่ๆมาก็ก็ดีใจเขาทำสุดจริงๆครับ
ก็เลยเป็นเหตุผลที่แบบอ่าที่เลือกน้องมาเป็นศิลปินของเรา
นั่นคือสิ่งแรก ๆ เลยคือ passion ที่เขามีให้กับเอ่อเพลงแล้วก็ดนตรีนะครับ แล้วก็ความสามารถที่เขามีประสบการณ์ที่เขาสะสมมา แล้วเขาอยากจะทำเพลงจริง อยากทำมอบความสุขให้กับแฟนคลับจริง ๆ นะครับ อันนี้ก็เราเมื่อเมื่อสิ่งที่เราต้องการตรงกันเนี่ยเราก็พยายามผลักดันเต็มที่ครับ
ก็คือแผนหลังจากนี้ก็คือดันน้องเต็มที่เลย
ก็จริง ๆ มีอีกเพลงหนึ่งเมื่อกี้น้องได้พูดแล้วว่ามีเพลง Angel เดี๋ยวจะปล่อยเมื่อไหร่เดี๋ยวรอติดตาม
แฟนๆ ก็ติดตามกันพี่กึ้งครับ เยอะมากๆเลย ตั้งแต่วันที่ให้กำลังใจเมื่อสองวันที่แล้ว
ครับ
รวมถึงวันนี้ด้วย
ครับ
ชมไลค์กันชื่นชมเต็มที่เราในฐานะผู้ผลักดันเองมันชื่นใจขนาดไหนครับ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่าที่เอ่อติดตามผลงานของ โฟร์ วัน Music นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน ก็อยากจะขอให้คำมั่นว่าเราจะทำงานที่ดี แล้วก็พยายามจะมอบความสุขให้กับทุกคนอย่างเต็มที่ครับ แล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของวงการเพลงไทยด้วยที่จะทำให้ T-pop ของเราเนี่ยไปอยู่ระดับเดียวกับนานาชาติได้
กลับมาถามน้องนิดนึงเรื่องของ เอ็ม วี แล้วก็การทำงานการทำผลงานเพลงเพลงนี้ มันต้องลงทุนเองแล้วก็เรียนต่างๆด้วย มันยากขนาดไหนครับไทแทนเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ครับผมก็เอ่อไป train ที่เกาหลีก็จะค่อนข้างเข้มงวดนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ผมรักอะครับแล้วก็สนุกครับแล้วก็พยายามเก็บเกี่ยวทุกอย่างให้เป็นเอ่อมาทำให้เราเป็นศิลปินที่ดีขึ้นให้ได้ครับผม
อย่างอย่างส่วนตัวเรากดดันไหมครับด้วยความที่แบบเป็นแบบผู้ชายลูกลูกรัก
ถามว่ากดดันไหมก็ผมรู้สึกว่าความกดดันคือสิ่งหนึ่งที่ผลักดันผมด้วยครับก็คืออ่าแน่นอนอาชีพนี้มาพร้อมความกดดันอยู่แล้วครับแต่ว่าพร้อมสู้ครับพร้อมอย่างที่พี่กึ้งบอกครับครอบครัวโฟร์วันเราเป็นนักสู้ทุกคนกันอยู่แล้วครับ
ครับ
โอเคนะ
ได้ครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
Girl, I wanna dance with you all night ไม่ยอม 'Cause I'm in love with you, love with you. ไม่คิดจะมองกลับไปให้สบาย ตอนที่เราจะต้อง say bye Would you mind if I get going crazy แค่เพียงได้มองใจเธอคนเดียวฉันก็คงไม่ยอมเพียงได้มองใจเธอคนเดียวฉันก็คงไม่ยอม 'Cause I'm in love with you, love with you. It's you. So can you dance with me all night, vibe with me all night? ไม่ต้องกลัวอะไร Dance with you all night ใจเธอคนเดียวฉันก็คงไม่ยอม 'Cause I'm in love with you, love with you. Girl ฉันก็คงไม่ยอม 'Cause I'm in love with you, love with you. Yeah.
확실하게 말할 수 있어 you be fine, you be fine. 섣부를 필요도 없 별을 세우고 해가 떠도 우린 다시 light it up. 시간은 way, 어색한 것도 순간이니까 I'm going loco. 캠핑 타임 가위바위보. Counting 같이 오늘 밤 조급하지 마. 다시 와도 계속 서 있으니까.